วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อนะคะ จากคนไกลนะคะ คนไกลที่คุณรอคอยนะ คนที่คุณรอคอยอยู่ คนที่เขารออ่าคนที่ไปทำงานต่างประเทศ คนที่ เดินทางไกลนะคะ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีได้รับการติดต่อจากเขานะคะ หรือใครที่คิดจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ มีโอกาสสำเร็จนะคะ เอกสาร เอกสารการงาน เอกสารการติดต่อสื่อสารมีโอกาสสำเร็จนะคะ ช่วงนี้อย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดมากคิดเยอะอาอาจจะต้องแบกรับภาระและแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ บางคนคิดอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวภูเขาหรือทะเลนะคะ ช่วงนี้อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นะคะ การเดินทางหรือการติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามวันนี้มีโอกาสสำเร็จราบรื่นสมหวังนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ